สวัสดี เอฟ ซี ที่รัก อ่ากุ๊กกุ๊กคนนะครับเนาะอ่าพบกับผมพี่ Nan Neng นะครับ อยู่กับผมนะบัดเดี๋ยวนี้นะในช่องมะพร้าวบอนไซ Nan Neng นะครับ ก็คือตัวผมเองนี่แหละครับเนาะอ่าวันนี้ก็นั่งขึ้นไปขึ้นมา จะเอาอะอย่างมานำเสนอให้อ่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้พอได้กอยกันดีอ่ามานั่งคิดไปคิดมาก็มีบะเป้าอยู่หลายต้น กะว่าจะต่อคลิปนะครับ แต่ว่า มันก็ยังบ่พร้อมดีเตี้ยอ่าบางต้นก็รอหากบางต้นก็ อ่าสปะต่างๆนานานะครับเนาะอ่า มีบางคนถามมาว่าเนาะ เวลากรีดอ่ากรีด เปิดใบเนี่ยตอน ตอนตี้มะพร้าวยังน้อยๆอยู่นะเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้พอนะครับเนาะ แต่ก่อนจะไปฟังไปพอเรื่องราวไปพอรายละเอียดนะครับ ขอพี่นันพี่นันขอหน่อยหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นะครับ อ่าที่สำคัญนะกดแชร์นะครับ อ่าเข้ามาพอปุ๊บแล้วกดแชร์ทุกคนเลยขอ ขอกันเลย ขอกันซื่อๆเลยนะครับเนาะมา อันนี้ก็คือต้นมะพร้าวที่ว่า จะต้องกรีดเปิดใบนะครับ นี่นะถือพอใกล้ๆ อ่า พอใกล้ๆกันเลย นะครับ คือ เมื่อก่อนนะเนี่ยที่ผมทำใหม่ๆ ผมจะฟังนะครับ พอกรีดกรีดเปิดใบก็คือเปิดตัวนี้นะครับกาบข้างๆนี่นะครับ ที่มันเป็นใบออกไปแวะใบจริงนี่นะ เดี๋ยวผมจะปิ้นกล้องให้พอเนาะนะครับ อันนี้คือใบที่มันเป็นเลี่ยมๆเป็นเครื่องๆนี่นะคือใบจริง ตัวนี้คือกาบหุ้มออกมานะครับ คือเราจะกรีดเปิดใบนี่ก็คือ เปิดกาบหุ้มของมันนี่คือสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือตัวนี้ ตรงนี้เราจะบยุ่งมันนะครับ จะปล่อยนี่ก็เริ่มออกมาแล้วเนาะ นี่ก็กรีดทำได้ละแต่ผมยังไม่ทำนะครับ ตอนนี้ผมจะ เอาไว้นะครับ เอาเลี้ยงไว้รอแหกก่อน คือเน้นแหกหน้าก่อน ก่อนจะทำมาอย่างกู้อย่างต้องรอแหกนักก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะไปเลี้ยง อ่ารอ รอแหก สักพักหนึ่งพอแหกนักผมก็จะ กรีดเปิดใบตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ทำเลยก็ได้ครับคือกรีดเปิดใบตัวนี้คือ คือฉีกตัวนี้ออกเฉยๆนะครับเนี่ย เราไม่ต้องใช้มีดก็ได้นะครับ คือเนี่ยเนี่ยเปิดใบนะครับ ฉีกตัวเนี้ยเนี่ยที่มันหุ้มเนี่ยออกนะครับ เพราะว่าใบใหม่นั้นเนี่ยมันจะ มันจะได้เตี้ยเลยนั่นเองนะครับเนี่ยมันมีตัวหุ้มแบบพยุงให้มันสูงแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย พอนี้สองยอดนี่ก็จะเตี้ยเลยนะครับนี่นะ ที่ออกใหม่นี่นะ อ่าโฟกัสว่าบ่โฟกัสบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาให้โฟกัสชัดๆให้หันอ่านี่นะ นี่นะครับนี่ยอดใหม่นะครับนี่ยอดนะครับเนาะ นี่ก็จะเตี้ยไปเลยนะครับโอเคแต่วันนี้ผมจะมาทำอ่าเปลี่ยนกระถางไม้บอนไซแหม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 ชนิดหนึ่งนะครับครับวันนี้ผมจะมาอู้ถึงต้นนี้นะครับ ซึ่งอ่าแหกของเขาเริ่มออกแล้วนะครับ เริ่มออกแล้วอ่า ขยายให้พอชัดๆนะครับ นี่แหกของเขาเริ่มออก แล้วก็ มีนักนะครับ เริ่มมีนัก นี่ก็จะจัดการกับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ในกระถางนี้นะครับกระถางนี้ผมปั้นเองนะครับเนาะเนี่ยกระถางนี้นะ แต่ตอนที่ปั้นเนี่ยผมมาได้ทำคลิปสกรรมเนาะ แต่เคยลง รูปภาพเป็นอ่าเป็นอย่างๆในเฟซส่วนตัวไว้เนาะ อ่าแล้วก็ มีแหกไม้นะครับแหกไม้แทรกนี่มันจะเป็นไม้แดง นะครับไม้แดงไม้แดงมันจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับจะอยู่ได้ทนได้นาน นี่ผมจะมาจัดการกับ เจ้ากระถางเศษไม้แล้วก็ ต้นนี้เป็นต้นที่มงคลมากเลยนะครับ มันเป็นต้นไอ้ ดอกพุทธนั่นเองนะครับ นี่ผมจะมาจัดกระถางเลยเพื่อทำบอนไซไซส์ไม้อ่าจะดูเป็นขนาดกลางนะครับเนี่ย มันจะเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นมาละนิดหนึ่งนะครับไซส์โตนิดหนึ่งนะครับนี่มาเราจะมาทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเราจะมากะดูนะพื้นที่กระถาง นี่เราจะเอาไม้ออกก่อน นะครับ เราจะมาวัด กะระยะนะครับต้นนี้นะครับเราจะเอาตั้งแบบนี้นะครับ หลังจากนอนนอนมา แล้วเราจะตั้งขึ้นเนาะ แล้วเราจะต้องถอด เชือกออกนะครับ เพราะว่าเชือกนี่มันจะทะลุตูดเลยนะครับผมจะเอามัดไว้ ก้นนี่เลยนะ นี่เพื่อยึดรั้งไว้ นี่เราจะต้องตัดออกนะครับ นะตัดพร้อมกันเลย ครับเขาจะมัดประคองไม้กับ ต้นไม้กับเศษไม้เนี่ยซากไม้นะครับให้มันแน่นติดกันนะครับ เพื่อให้เขาเติบโตมาแล้วก็ยึดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราก็จะเอาลวดนะครับล้างไว้ฮัดไว้นะครับ ก็แต่งไปตามอายุขัยการเจริญเติบโตของไม้นะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ถ้ามีมอดก็เอามอดมาไล่แต่งๆอย่างหน่อยมันจะออกเขียวๆนะครับแต่วันนี้ผมยังมาแต่งนะครับเพราะว่า ผมจะรอดูอาการ ของต้นก่อนนะครับ ถ้าต้นบ่เหี่ยวบ่เป็นอย่าง รดน้ำแล้วก็ติดเราค่อยเอามอด อ่ามาติดแล้วก็อาจจะมีกัน อ่าถ้ามีสีก็เอาสีมาทาเชล็กนะครับ มาทาไม้ไว้เหี่ยก็ได้หรือว่าเราจะบัทาเตี้ยก็ได้นะครับ เนาะเป็นปล่อยเป็นอย่างนี้กับธรรมชาติมันก็ มันก็ดูสวยเป็นศิลปะไปแห่งอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่เราจะเอาน้ำมาหดเลยนะครับ หดน้ำเลยนะครับ ครับพอหด น้ำ ชุบแล้วนะครับ เขาก็จะเอาไว้ในโฮมก่อนนะครับไว้ในโฮม ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ เพื่อให้แหกเขา คืนตัวฟื้นตัวก่อนแล้วก็เอาไปไว้ในแสง รำริรำไรนะครับนี่ก็จะเป็น กระถางกระถางที่ผมปั้นเองนะครับแล้วก็ นี่ก็จะใช้แกบใช้อย่าง พอ ไอ้ ต้นดอกพุทเนี่ย ถือได้ว่าเป็นต้นที่มีสิริมงคลนะครับ อ่าเป็นต้นที่ มีความเป็นมงคลเสริมสิริมงคลนะครับดอกพุทนะครับ ก็หลังจากที่เราเอาไปพักฟื้นแล้วก็เห็นแหกแหกออกแล้วก็เราจะย้ายมาใส่กระถางแต่งนะครับ อันนี้เราก็จะเลี้ยง ไว้อีไปก่อนจะได้จะสังเกตเห็นได้ว่ากระถางนี้จะมีลักษณะกว้างนะครับกว้างแล้วก็ อ่าตื้นนะครับเพื่อจะให้แหกเขาแผ่ออกนั่นเองนะครับเราก็จะเลี้ยงไว้อย่างนี้ต่อนะครับ หลังจากนี้จะเป็นจะได้ก็ ก้อยไปอัปเดตกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยกัน กด ติดตามนะครับเนาะ กดถูกใจนะครับหรือว่าจะกดแชร์ ร่วมกันได้นะครับ หรือว่าใครเฮ้ยบอกพอใจอยากจะ เป็นมีส่วนร่วมอยากจะให้กำลังใจ นะพี่ Nan Neng นะครับกดส่งดาวได้เลยนะครับในเพจ Facebook นะครับ ช่องบอนไซมะพร้าว Nan Neng นะครับทั้ง อ่า YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับจะเป็นชื่อช่องเดียวกันสำหรับวันนี้พี่ Nan Neng ต้องลาผู้คนไปก่อนนะครับไปปะกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ